นะ เขาด่ามากำหนดทันเปล่า เสียงหนอเนี่ยหลวงพ่อบอกเสียงหนอ เนี่ยกำหนดเลยทวารหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นเนี่ย บางทีมันพูดยากโยมเคยเห็นไหมล่ะ บางคนคนไม่รู้จักกัน ไม่เคยเห็นไม่เคยเอาชาตินี้แล้วกัน แต่ทำไมเห็นแล้วรู้สึก ไม่ชอบ เคยมีไหมเออเห็นแล้วรู้สึกไม่ชอบอ้าวไม่ชอบเขาทำไมรู้จักก็ไม่รู้จัก ฮะจริงป่ะ บางคนไม่เคยชาตินี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลยเห็นก็ปุ๊บ ชอบเลยหลงเลย <laughs> ถูกป่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมให้เราเราต้องมองว่าเออ นะบางคนบอกเรื่องภพชาติมีจริงไม่มีจริงเนี่ยโยมมาดู อันนี้มันสำคัญ อดีตชาติมีไหมโยมว่า เออเมื่อวานมีเปล่า ถ้าเมื่อวานมีแปลว่าอดีตชาติมีไหมเออเพราะเมื่อวานมันเป็นอดีตไปแล้วไง เออ โยมคิดว่าพรุ่งนี้มีไหม มีไหม เออ ถ้าใครบอกว่าคิดว่าพรุ่งนี้ไม่มี วันนี้โยมโยมต้องตายนะ <laughs> เพราะพรุ่งนี้โยมจะไม่มีแล้ว ฮะหรือเปล่า อันนี้เราคุยแบบเหตุและผลเฉยๆ แต่เราคิดว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มีแปลว่า พรุ่งนี้มันเป็นอนาคตไหม มาเกิดขึ้นหรือยัง นี่แล้วอนาคตชาติมีไหม เนี่ยเหตุและผลเลย เหตุและผลเลย ถ้าไม่มีอดีตไม่มีอนาคต อดีตชาติอนาคตชาติก็ไม่มี จริงป่ะ แล้วถึงเราทำปัจจุบันให้ดีไง อันนี้สำคัญนะฝาก เรียนหนังสือกี่ปี เอาเอาถึงกว่าจะจบปริญญาตรีกี่ปีตั้งแต่อนุบาลโอ้โหนับก็ไปเด็ก โอ้โหเป็นสิบปีอะ สิบกว่าปีเป็นคนยี่สิบปีนู่น ยังเรียนได้ยังฝึกได้ กอไก่ขอไข่ยากไหมที่เคยบอก กอไก่ขอไข่ขอไข่ในลาวกว่าจะท่อง เอออักษร พยัญชนะ ผสมคำสะกดคำกว่าจะเป็นแต่ละคำมอแอแม่ไม่แอกแม่ พอพอไม่เอกพ่อ กว่าจะเขียนแต่ละประโยคยากไหม อ่าเรานึกนึกนึกตอนเด็กๆยากป่ะ โอ้ยากเขียนผิดเขียนถูกเดี๋ยวใส่ไม่โทเดี๋ยวใส่ไม่ตะคูเดี๋ยวใส่ผิดใส่ถูกจริงป่ะ สะกดกันแค่ ใหญ่เลย กว่าจะได้แต่ละคำกว่าจะเขียนเป็นประโยคยากไหม ยากนะ จิตมันเป็นแล้วเป็นโดยอัตโนมัติเขียนโดยอัตโนมัติอัตโนมือ เพราะใจมันเป็นแล้วไงฝึกจนชำนาญ เหมือนกันโยมฝึกสติเนี่ยเออเหมือนกันเลยใจเย็นๆเดี๋ยวกำหนดพองหนอยุบหนอปุ๊บไปนู่นแล้วคิดนู่นนี่ ให้รู้ตัวอีกทีโอ้โหคิดไปสามเรื่องแล้วเพิ่งรู้ตัวไม่เป็นไรตั้งจิตลิ้นปี่คิดหนอคิดหนอ กว่าจะหายทีบางทีกำหนดทีเป็นห้าสิบครั้งยังไม่อยากจะหายแล้วไม่เป็นไรอย่าไปบังคับมันกำหนดไปเรื่อยๆหายเมื่อไหร่เมื่อนั้น พอหายปุ๊บกลับมาพองหนอยุบหนอเอาแล้วไปแล้ว เอาไม่อยู่ แต่ไม่เคยฝึกมันไม่เป็นไร อย่าฝึกไปเรื่อยๆไงอย่างที่ อาตมาบอก อืมเหมือนเรียนนี่แหละ ขอไก่ขอไข่ผสมคำนะสระพยัญชนะนะครับกว่าจะเป็น ยังเรียนได้เลยเป็นสิบปีใช่ไหม เออ ถ้าโยมลองฝึกเอาเต็มเต็มที่เนี่ย ให้ติดต่อต่อเนื่องดีพระพุทธเจ้าบอกอะไรเป็นไง เออถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย นะให้ถูกต้องถูกวิธีติดต่อต่อเนื่อง นะ ไม่เกินอะไรเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี พระพุทธเจ้าบอก นะสุดๆอ่ะเจ็ดปี ยกตัวอย่าง สำเร็จแน่นอน นี่พระพุทธเจ้าการันตีเลย ยังไงต้องอริยะขั้นไหนขั้นหนึ่งหรือว่าอรหันต์นี่พระพุทธเจ้าการันตี แล้วเราไปไงเรียนกันทีสิบยี่สิบปีบางทีกว่าจะเรียนด็อกเตอร์จบกี่ใบก็ไม่รู้ยังขยันเรียนจนจบอ่ะ ถ้าปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าก็มีในพระไตรปิฎกบอกไปแล้ว อืม บอกเลยไม่เกินกี่ปีแน่นอน นี่อย่างนี้ ถ้าเราเอาจริงเอาจังเอาใจใส่ต่อการ นะประพฤติปฏิบัติ นะเหมือนเรียนนั่นแหละ แต่เรียนก็เป็นไง เรียนตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างนะแต่ก็สะสม ก็เกิดความชำนาญเกิดความคล่องตัว นะ มากน้อยแล้วแต่บุคคล ถูกไหมเหมือนกันแหละ นะแต่เราสะสมไปยังไงก็เกิดความชำนาญเกิดความเก่ง นะ แล้วคราวนี้จะเก่งด้านไหนก็ขึ้นอยู่กับเราสะสมแบบไหนมาด้วย แต่เหมือนประพฤติปฏิบัติธรรมอ่ะ บางคนบางท่านปฏิบัติ จนกิเลสหมดอ่ะ แต่ว่าอะไร มีความเขาเรียก เก่งไม่เหมือนกันแต่หมดทุกข์เหมือนกัน มีความชำนาญไม่เหมือนกัน เหมือนคนจบด็อกเตอร์ หาด็อกเตอร์ทางไหน เป็นเป็นหมอเป็นแพทย์ นะ จบด็อกเตอร์ทางไหนนักเศรษฐศาสตร์ จบด็อกเตอร์ทางไหน เนี่ย แยกไปหมด วิทยาศาสตร์มั่ง แต่จบด็อกเตอร์เหมือนกันไหม อะไรยังเหมือนกัน สำเร็จพระอรหันต์หมดทุกข์ได้เหมือนกัน แต่มีความชำนาญ แตกต่างกันบางทีสุขาวิปัสสโกปัญญาล้วน บางคนก็เป็นไง ปฏิบัติจนสำเร็จพระอรหันต์แต่มีอภิญญาด้วย มีฤทธิ์มีอะไรด้วยก็ว่าไป แล้วก็ฝึกมาหลายทางสะสมมาก่อนชำนาญ นะอันนี้อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ต้องฝากเราก็ทำเรื่อยๆ ถ้าเรามองอย่างนี้จะรู้สึกไม่ท้อถูกป่ะ เฮ้ยเรียนยังเรียนได้เลยไม่รู้กี่ปี ฮะ เอากว่าจะจบปริญญาตรีเนี่ย นะแต่เรียนทางโลกพระพุทธเจ้าบอกไม่จบ ไม่จบยังไงเจ้าครับผม อ้าวก็ไม่จบกิจคือกิเลสยังไม่หมดไง พระพุทธเจ้าตอน เอ่อก่อนจะสำเร็จเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ท่านเรียนหมดเนี่ยกี่ศาสตร์เรียนหมด อาจารย์ที่ไหนดีไปหมด ถ้าเปรียบเทียบว่าด็อกเตอร์มีกี่ศาสตร์วิชาพระพุทธเจ้าเรียนทุกศาสตร์จบด็อกเตอร์ทุกใบ แต่พระพุทธเจ้าเอ๊ะ ทำไมเรียน จบทุกทุกศาสตร์แล้วทำไม กิเลสเรายังอยู่เลย เผลอๆมากกว่าเดิมอีก สำคัญดูใจเรา นะดูความเป็นจริงเนี่ย อริยสัจสี่ไตรลักษณ์ จบ เห็นทุกข์รู้ทุกข์ดับทุกข์ได้ จบ นี่พระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกเออนี่แหละ นะ เรียนเรียนศึกษาเรียนปฏิบัติศึกษาภายในกายในใจเราจบ นะ ถอนรูปถอนนามถอนอวิอวิชชาความไม่รู้ นะ ละละไปหมดได้เลยขันธ์ห้าอุปทานละไป ขันเราแค่ขันเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว ถูกป่ะ บางคนบอกไปรับขันนู้นขันนี้ขันเยอะแยะเต็มบ้านไปหมด อืมไอ้ขันของตัวเราเองก็ถือกันไม่ไหวแล้ว จริงป่ะนะจริงป่ะ อืม ถูกป่ะ ขันตัวเองก็จะแบกจะตายอยู่แล้ว จะมาบอกจะมา จะมาสิงร่างจะมาแฝงร่างมันไม่มี นะมันเป็นเรื่องของความรู้สึก นะจิตใจเรื่องของความเชื่อ นะอันนี้มันอย่างนี้แต่ถ้าเราฝึกสติสติตั้งมั่นดีแล้วไม่มีอะไรแทรก เราไม่เลย นะสติมั่นคงสติสัมปชัญญะสมาธิมั่นคง นะต่อจิตใจเราไม่มีอะไรแทรก นะอันนี้ที่โยมมาฝึกนี่แหละดูกายดูใจกำหนดตามเป็นจริง นะ พระพุทธเจ้าบอกจบกิจ จบกิจ บอกไว้ด้วยระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าทำถูกต้องติดต่อต่อเนื่องแน่นอน เนี่ยที่เรามาฝึกมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย ดูกายดูใจกำหนดรู้เท่าทัน ความจริงรู้สึกว่าทุกข์เรามันน้อยลงบ้างหรือเปล่า บางคนถามให้ปฏิบัติยังไงเราจะก้าวหน้าแล้วรู้สึก เออเขาเรียกว่าดูอย่างไรว่าเราพัฒนาแล้ว จากการปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก้าวหน้า เราอาตมาบอกดูไม่ยากเลยดูว่าโรคโกรธหลงเราเบาลงบ้างป่ะ นะ รู้เท่าทันกิเลสแล้วดับลงได้เร็วขึ้นไม่ตามใจแล้ว เนี่ยพัฒนาแน่นอน ปฏิบัติโยมได้ผลแน่นอน บางคนปฏิบัตินะสมมติเจ็ดวันเนี่ยลาศีลเรียบร้อย นะ บางทียกตัวอย่างเนี่ย รับศีลลาไอลาไอรับศีลห้ากลับ บางคนชอบฟังเพลง ในรถชอบไหมเปิดเพลงฟังร้องเพลงด้วย ฮัมเพลงไปเรื่อย แค่เหงา บางคนขับเข้ามาเนี่ยเพิ่ง อกหักรักคุดเพิ่งโดนทิ้งมา เปิดเพลงอะไรก็ร้องไห้ทุกเพลงเลยให้ทำไมดีเจมันรู้ใจเปิดเพลงไหนก็โดนไปหมด นะนี่อย่างนี้ แต่พอโยมตั้งใจปฏิบัติเนี่ย กำหนดเลย นะ สติสมาธิดีรับรองได้โยมขากลับเนี่ยโยมขับรถกลับโยมจะลืม ลืมเปิดเพลงฟัง อืม นึกนึกเขาเรียกไม่นึกอยาก หรือบางทีนึกอยากขึ้นมา รู้เท่าทันนะอยากฟังหนอ นะ ตัวอย่าง เปิดเพลงปุ๊บ เอ๊ะทำไมฟังแล้วมันเฉยๆมันไม่ค่อยสนุกมันไม่ค่อยเสียใจมันไม่คือฟังมัน เขาเรียกเสียงแต่สักแต่ว่าเสียงเสียงหนอเนี่ย มันไม่ค่อยปรุงนะ นี่ได้ผล ให้สังเกต นะเสียงอะไรมาเขาด่ามาเสียงหนอไม่โกรธ แต่อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามีสติรู้ทันแล้วมันไม่ปรุงไง เสียงสักแต่ว่าเสียง มันไม่มีคำแปลความหมายจะพูดดีไม่ดีแปลไม่ไอ เพราะไม่เพราะเพลง มันเป็นสมมุติ เมื่อสติดีแล้วมันไม่ปรุง อุปทานไม่เกิดกิเลสไม่เกิดนี่ถ้าทำได้อย่างนี้ สมบูรณ์นี่พระอรหันต์ นะ แต่โยมจะเข้าใจสเต็ปขั้นตอนไงว่า เราทุกคน ไปได้ พัฒนาได้พัฒนาจิตได้ไปถึงจุดตรงนั้นได้ ใช่ไหมแรกๆมันไม่ทันด่ามาปุ้ง ลงใจเสียงหนอไม่ทันมันปรุงแล้วลงใจไม่พอใจโกรธรู้ตอนไหนอ่ะ โยมรู้ที่ใจก็กำหนดที่ใจ รู้ตัวลูกหรือรู้ตัวแม่ ตัวลูกไม่พอใจหงุดหงิดไม่พอใจหนอหงุดหงิดหนอ ตัวแม่เป็นไงโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทนี่ตัวแม่มันเยอะก็กำหนดตามจริงแค้นหนออาฆาตหนอ อย่างสติสมาธิดีเดี๋ยวมันก็ค่อยๆน้ำดับไฟ จะด่าไหม เออ ด่าเขาไหม มันจบแล้วอ่ะ ใจ ใจผ่องจิตผ่องใสแล้ว บริสุทธิ์ นี่ เห็นทุกข์ดับ ทำให้ทุกข์ดับได้ เห็นทุกข์ตัวเองดับลงได้ จิตผ่องใสจบ ที่เขาบอกเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่บุญเยอะมากเพราะอย่างนี้ จิตผ่องใส ไม่ ไม่เจือกิเลสในขณะนั้น ถูกป่ะ ถามโยม เขาด่าเรามาเยอะๆ เสียดแทงมาเยอะ โยมรู้ตอนไหน รู้ตอนที่ใจ รู้ตัวลูก รู้ตัวแม่ หรือรู้ตอนด่าแล้ว ด่าไปกี่คำแล้วเพิ่งรู้ตัว หรือว่าทำร้ายเขาไปแล้ว <laughs> นะ ตีกันไปแล้วเพิ่งรู้ตัวนี่ นี่ย้อนกลับมาที่เริ่มต้นที่เมื่อกี้อาตมาบอก ถูกไหม เออ เนี่ย ถ้าเราขาดสติไม่รู้เท่าทันมันก็เพิ่มภพเพิ่มชาติเนี่ย ทำกันกรรม กรรมการกระทำโดยเฉพาะกรรมที่เป็นอกุศลต่อเนื่องต่อเนื่องมันก็ผูกมาอีก แค้นมาก แค้นมึงต้องเอาคืนนะ เป็นไง มันก็ผูกกันนะ จริงไหมอาตมาพูดเรื่องเหตุและผล โหยแค้นกันมาก ทำกูกูทำมึงมั่ง เนี่ย จบ ถูกไหม แต่ถ้าจบเหมือนอย่างที่บอก โกรธกัน รู้ตัวเราผิด ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ เป็นไง จบไหม อ่า มุดเราหายโกรธ จบ ตัดแล้ว ตัดการผูกแล้ว นี่เหตุและผล ให้อโหสิกรรม แผ่เมตตามันออก อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธอโหสิกรรมก่อนแผ่เมตตา เอาคำนี้จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่มาต้องว่ามาพูดก่อนข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้นายนั้นนางนั้น นายนี้ เราค่อยแผ่เมตตา เห็นไหมล่ะ สำนักหลวงพ่อเราความอัมพวันหรือนี่ศูนย์ก็แล้วแต่สาขา ถ้าปกติก็ไม่ได้มีมานั่งกล่าวกันเลย นะ ก่อนจะแผ่เมตตาไม่ได้กล่าว แต่ความหมายหลวงพ่อคืออะไร จะแผ่เมตตาไปให้คนนั้นคนนี้อโหสิกรรมให้เขาได้ยัง <laughs> เข้าใจป่ะ บางคนเลยโกรธคนนี้เลยข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมให้นายนี้ โอ้โห พอบอกอโหสิกรรมให้ ภาพขึ้นเลยแค้นมากเลย ใจก็โกรธ แต่ปากบอกอโหสิ แล้วมันจะแผ่ออกไหม เออ ไม่ออก แต่ถ้าใจอโหสิกรรมได้แล้ว ไม่โกรธไม่แค้นแล้ว จบ นึกถึงนายนี้นางนี้ โอ้สบายเลยแผ่ไป เห็นนายนี้พอเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นแล้วเป็นไงแค้น แค้นหนอ แค้นหนอ กำหนดไปเรื่อยใจลึกๆใจช้าๆเดี๋ยวความแค้นค่อยๆเบา จากแค้นเป็นอะไร เบาลง นะ แค้นเหลือโกรธ โกรธไม่พอใจ ไม่พอใจเดี๋ยวหงุดหงิดหาย แต่ต้องฝึก มันจะไวขึ้น จบ คราวนี้นึกหน้าคนนี้ บางทีลืมไปเลย นึกได้จะแผ่เมตตาให้ เออทำไมไม่โกรธแล้วแหละ เข้าใจป่ะ นี่วิธีการพิสูจน์ นี่ก็เรียกวิธีการใช้กรรม ในขณะปฏิบัติ นี่ คนนั้นแค้นคนนี้มา เห็นปฏิบัติคนบอกหน้าคนนี้มันโผล่มาอยู่เรื่อย เอานั่นแหละกำหนดเลยโยม ใช้มันในนี้ในกรรมฐาน หมดแล้วมันจบ นะที่อาตมาบอกเห็นเห็นหนอ เอาว่าเห็นหน้านี่มันแค้นมากเลย แค้นหนอ แค้นหนอลิ้นปี่ก็หมดเลย จากโกรธที่บอกอะนะ ค่อยๆลด ไม่พอใจหงุดหงิดหาย คราวนี้นึกขึ้นคนนี้ได้ขึ้นมา เฮ้ยเฉยๆแล้ว จบยัง เฮ้ย ที่โกรธเขามันหาย จบที่เราแล้ว นี่ หมดที่เราเอาโหสิกรรมแล้ว แผ่ออกแล้ว นี่แผ่เมตตาไปได้แล้วออกแล้ว สำหรับตัวเรา แต่สำหรับอีกบุคคลหนึ่ง ถ้าเขาแค้นเขาโกรธเราเขาทุกข์เขา <laughs> ถูกป่ะ แต่เราจบแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้ แผ่ไปเลย ปรารถนาดีเรามีความสุข ในกระแสมันเย็นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ นะ ทำผิด ต้องยอมรับผิด นะ เอาโหสิกรรม ยอมรับผิด มันถึงจะอโหสิกรรมได้ เข้าใจไหม แต่กรรมบางอย่างก็ไม่ใช่ เออ ขอโทษครั้งเดียวหาย ถูกไหม ตีหัวเขาแต่เลือดอาบเลย ขอโทษหายป่ะ โอ้ยไม่หายง่ายหรอก เดี๋ยวต้องตีคืนมั่งอะไรบ้าง แต่ถ้าเราสำนึกผิดบันดาลโทสะไปขาดสติ อืม อ่ะ เอาไปแสดงความจริงใจ ขอโทษ เอาความดีไปแก้ไข อาทิตย์หนึ่งหายไหม ไม่หายทำหนึ่งเดือน ทำหนึ่งเดือนไม่หายสามเดือนครึ่งปี ทำมันทุกวันนะ ให้เขาเห็นว่าเราสำนึกผิด ปีหนึ่งสองปีแล้วแต่กรรมมันผูกกันมากขนาดไหน ความดีเราก็ทำไปสม่ำเสมอ นะ ฝึกใจดีเดี๋ยววาจาก็ดีกายก็ดี แต่ทุกอย่างก็ต้องฝึกกันไป นะ ดีพร้อมคล่องแคล่วจิตมันเป็นว่องไวแล้ว จะเขียนประโยคเขียนกี่หน้ากี่อะไรมันก็ลื่น อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์วันนี้ส่งมา อาตมาก็ยกตัวอย่าง นะ มาแล้วก็ตั้งใจ นะ ฝึกใจให้ดี มีกำลังสติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญาที่เข้มแข็ง นะ ไม่ว่าจะปัญหา อุปสรรคต่างๆ มันเข้ามามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุคคล กรรมแต่ละบุคคล เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะสมาธิเข้มแข็งแล้ว สิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็ ทำให้เราทุกข์ยาก นะทำให้ความทุกข์มันเกิดได้ยาก ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันก็อยู่กับเราไม่นาน นะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะสมาธิเข้มแข็ง นะ แล้วก็ พอเรารู้เท่าทันเห็นทุกข์ดับได้จิตก็ผ่องใสเรื่อยๆนะก็ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมทุกท่าน นะที่ตั้งอกตั้งใจมาสร้างความดีทำทานรักษาศีลและภาวนา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหกุลาจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม บุญกุศลที่เรามาได้ทำญาติโยมได้ทำมาดีแล้ว จงเป็นพลวปัจจัยให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่ในการงาน ในการประพฤติและการปฏิบัติธรรม คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จอนุโมทนา
สา